สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พาเพื่อนๆมา รีวิว เทศกาลอาหารนะอร่อยไทยที่ไอคอนสยามนะ นะครับ อันนี้ผมขอพาเพื่อนๆมารีวิวแล้วกันเนาะ ก็คือที่ ไอคอนสยามเนี่ยจะมีเทศกาลอร่อยทั่วไทยเนาะ ก็จะมี พวกขนมนะเดี๋ยวผมพารีวิวเป็นร้านๆไปเลยก็คือจะจะเป็น กะละแมป้าตุ้ยนะเกาะสมุยนะท่านผู้ชมก็จะ อ่า น่ากินมากนะท่านผู้ชมเป็นกะละแมนะครับร้านนี้ก็จะอยู่ติดกับ ป้ายโครงการทางเข้าเลย นะท่านผู้ชมนะครับก็จะมีชาวต่างชาติมาเยอะท่านผู้ชมแล้วก็มีกล้วย แบกแตก นะครับเนี่ยน่าน่าทานมากเลยท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมี ให้ซื้อ หลากหลายเลยนะท่านผู้ชมนะครับอ่าเดี๋ยวผมขอรีวิวให้ดูบรรยากาศ รวมๆก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็คือบรรยากาศรวมๆเนี่ยก็จะ อ่ะ พอดีท่านผู้ชมไปเยอะนิดนึงอ่ะด้านนี้ก็มี นะท่านผู้ชม นะครับก็คือ ของกินเยอะมากเลยท่านผู้ชมท่านใดช่วงนี้ว่างก็แวะมาได้นะครับเป็นช่วงเทศกาลพอดีนะท่านผู้ชม นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรวมๆก่อนแล้วกัน นี่เป็นบรรยากาศรวมๆนะท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรวมๆ ในช่วงเทศกาลเลย นะครับ นี่เป็นบรรยากาศรวมๆอ่ะเดี๋ยวเราพา ชมว่ามีอะไรบ้างนะ อร่อย นะครับ อร่อยทั่วไทยก็คือพูดง่ายๆก็คือจะมีของอาหารไทย ทั่วประเทศเลยนะครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะท่านผู้ชม นี่โอ้โหมะม่วงแบบ เนาะ กัน ว่ากันแบบว่า เป็นอย่างนี้กันเลย เป็นกล่องอย่างนี้กันเลยท่านผู้ชม น่าทานมากนะครับนี่ น่าทานมากชาวต่างชาติไม่ราคาไม่แพงนะท่านผู้ชม นะครับราคาไม่แพงนี่ โหมีขนมไทยโหสีสันสดใสมากเลยท่านผู้ชม นะครับ นี่ สายไหมใส่กล่องน่าทานมากเลยอ่ะ นะท่านผู้ชม นี่มีทั้งใส่กล่องนะครับนี่เป็นขนมไทย นี่โอ้โห นี้ นะครับ ก็มีให้เลือกสรรนะครับเป็นเทศกาล อร่อยทั่วไทยท่านผู้ชมนะครับ นี่โอ้โหจัดสีสันได้สวยงามมากนะครับนะครับท่านผู้ชม นะครับวันนี้ นะครับบรรยากาศแบบอืม อันนี้เป็นข้าวเกรียบนะท่านผู้ชมนะครับข้าวเกรียบปลาหลังเขียว นะครับตามป้ายเนาะ มีคนรอคิวซื้อเยอะเลยนะท่านผู้ชมอันนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไป ดูจุดอื่นต่อ นะครับ อันนี้คนจะเยอะชาวต่างชาติจะเยอะ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมหลบไปทางนี้ดีกว่า นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะมีด้านหน้าเขาก็จะขายข้าวเกรียบนะมีคนรอซื้อนะท่านผู้ชมเหมือน ขายดีมากนะครับ ขายดีมากอันนี้เป็นของสด นะครับของดีมากเลยท่านผู้ชม ขายดีขออภัยขายดีมาก นะครับก็จะมี นี่ปลานะครับมีน้ำน้ำอ้อยสดคือพูดง่ายๆไปเป็นของรวมของ ของของทั่วไทยเลยอะครับนะครับท่านผู้ชมก็คือมี ผลไม้สด นี่ไม้สดนี่ นะครับ นี่มีน้ำส้มคั้นนะครับแล้วก็น้ำทับทิมนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ดูจุดอื่นต้องขออภัยด้วยบางทีผมผมผมแพนกล้องเร็วเพราะว่ามีท่านผู้ชม มีมีมี ผู้มาเที่ยวอ่ะหลายท่านเนาะก็เลยชนกันบ้างนะครับต้องขออภัยนี่ขนมจีบน่ากินมากนะท่านผู้ชม นะครับ อ่ะ เราไปดูกันต่อนะผู้ชมนะครับคือ ก็จะมีทั้งที่เป็นเป็นแพ็คเนอะแล้วก็ นะครับมีทั้งเป็นแพ็คแล้วก็เป็น เป็นมีลองให้ชิมด้วยนะท่านผู้ชมร้านนี้นะครับ อ่ะ ผมพาไปดู ร้านอื่น อ่ะนี่ ม่วงหิมพานต์เนาะท่านผู้ชม นะครับอืม เยอะมากเลยท่านผู้ชม คือ อร่อยทั่วไทยก็คือมีมีของแบบ จัดเป็นเทศกาลนะท่านผู้ชมนะครับเป็นเทศกาลอ่ะเดี๋ยวผมพารีวิวจุดอื่น ก็คือเป็นช่วงเทศกาลของของที่เนี่ย ไอคอนสยามจัดขึ้นนะท่านผู้ชม ก็คือ เป็นเทศกาลเลยชาวต่างชาติก็มาเที่ยวเยอะมีที่ให้นั่งกินนะท่านผู้ชมนะครับก็คือบรรยากาศเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูบรรยากาศแล้วกันเนาะที่จะมี ร้าน ของกิน นะครับจัดสวยงามเนาะ เนี่ยครับ มีร้านอันดามันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทั่วไทยอ่ะ นะท่านผู้ชมนะครับก็จะมีของกินของใช้ นะครับ มีของกินขออภัยมีของกินแล้วของใช้ ก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าอาจจะน้อยนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นอร่อยทั่วไทยนะเป็นธีมอร่อยทั่วไทย นะท่านผู้ชม นี่ กุ้งมังกรก็คือว่ากันเป็นตัวแบบอย่างนี้เลยท่านผู้ชมนะครับ นี่เป็นจานอย่างนี้เลยปลาหมึก นี่เนาะโอ้โหนี่ ว่ากันเป็นอย่างนี้เลยนะครับมาได้นะครับร้านนี้ เนาะ อ่านะท่านผู้ชม นะครับว่ากันเป็น อย่างนี้กันเลย นะครับ ก็ ดูแบบ เป็นเทศกาลที่น่าชมมาก น่าเที่ยวนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมผมเห็นร้านหนึ่งแบบว่าเป็นไฮไลท์ ในความคิดผมนะเขาจัดร้านได้สวยมากเลยท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ร้านนี้ นี่ท่านผู้ชม นะครับ เป็นรูปเรือเลยเห็นไหม นี่เป็นรูปเรือจัดโอ้โหจัดได้สวยงามมาก นะครับจัดของน่ากินมากเลย นะครับท่านผู้ชมอ่านี่ นะครับจะเป็นรูปเรือเลย นะครับ เป็นรูปเรือทำเป็นรูปเรือเลยครับสวยงามจริง นะครับ เป็นเทศกาลอาหารนะครับของไอคอนสยามจัดขึ้นนะท่านผู้ชม จัดแบบแลนด์มาร์คสวยมากนะครับ แล้วก็จัด ของสวยมากท่านผู้ชมนะครับ นี่ นะครับ นี่ มีทั้งที่เป็นของสดแล้วก็เป็นแพ็กเกจนะท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรวมๆ ทีนึงนี่ นะท่านผู้ชมจะเป็นรูปเรือเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูจุดอื่น นะครับก็มีการจัดสวยงามท่านผู้ชมด้านบนมี เนาะ เป็นไอคอนสยามจัดสวยจริงท่านผู้ชมเป็นเทศกาลนะครับ เทศกาลอาหาร อร่อยทั่วไทยนะครับชื่ออร่อยทั่วไทยนี่ก็จะเป็นร้าน ร้านผลไม้นะท่านผู้ชมมีทั้งใส่แก้วมีทั้งสำเร็จรูปนะท่านผู้ชม นะครับ นี่น่ากินมากอันนี้ของจริงนะท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ได้เป็นโมเดลนะครับ นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่น นี่ก็เป็นน้ำผลไม้นะครับ น้ำผลไม้ เนาะ ก็คือ เป็นแพ็กเกจเลย นะครับบรรยากาศรวมๆท่านผู้ชมอาจจะเป็นอย่างนี้ เนาะน่าเดินนะครับไอคอนสยามนะท่านผู้ชม นะครับ สวย สวยมาก นะครับจัดทั้ง บูธจัดทั้ง สภาพแวดล้อมเนาะแล้วก็จัดสรร ได้สวยงามอันนี้ของใช้นะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่โซนของใช้เดี๋ยวผมพารีวิว นี่ร้านผลไม้สวยงามมากอันนี้เป็นของใช้ ของใช้ อืม นะครับ นะครับนี่เป็นแก้วนะอันนี้ เป็นแก้วท่านผู้ชมนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของของใช้ท่านผู้ชม ของ gift shop นะครับ ของ gift shop นะครับ สวยงามนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาได้นะครับ นะครับ ว่างก็แวะมาได้เลยนะครับท่านผู้ชม สวยงามนะครับ นะครับ นะครับ ก็มีพนักงานต้อนรับอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ <laughs> เออน่ารักดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ น่ารักดีนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปจุดอื่นกันนะครับ ก็จะมีผมแพนให้ดูรวมๆก่อนแล้วกัน ก็จะมีนี่เทศกาลอร่อยทั่วไทยนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะนะครับ สวยงามจัดผ้าอันนี้จะเป็นโซนของใช้ท่านผู้ชม เป็นโซนของใช้นี่ของใช้นะครับ เป็นเสื้อผ้าเป็น gift shop แล้วก็จะมีโซนเสื้อผ้านะครับโซนเสื้อผ้าสวยงามนะครับท่านผู้ชมนี่บรรยากาศแบบอือหือน่าเดินมากนะครับ อันนี้เป็นผีตาโขนนะ เป็นผีตาโขนนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้จะเป็นโซนของใช้เครื่องหนังนะท่านผู้ชมนี่นะครับ เครื่องหนังนะครับ นะครับ อืมอ่า ราคาไม่แพงนะผู้ชมนะครับ มีเสื้อผ้านะ นี่มีผ้าไทยนะท่านผู้ชม นี่นะครับ อ่ะก็ถือว่า น่าเดินนะครับ ของเยอะ อ่า นี่ก็จะมีเป็นจุดแลนด์มาร์คให้คนถ่ายรูป เป็นผีตาโขนนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นผีตาโขน อ่า ครับ อันนี้เป็นเทศกาลอาหารทั่วไทยนะท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมท่านใดก็แวะมาได้เลยนะครับ หรือว่ามีทั้ง gift shop ไหมพรมถักน่ารักน่ารักนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นน่ารักมากนะครับ เชิญชวนมาเที่ยวครับผมครับ <laughs> น่ารักน่ารักครับ ครับ น่ารักมากมีหลากหลายนะครับ ไหมพรมนะครับ ขอบคุณมากครับอ่านี่ก็จะมีทั้งกระเป๋าด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาอย่างเดียวเนาะครับ มีตุ๊กตา มีถักเป็นเสื้อด้วยนะครับ ครับ อ่า นี่ท่านผู้ชม ก็มีทั้งของกินของใช้นะครับ ครบเลยนะท่านผู้ชม นี่ ของกินแบบ เนาะ นี่ โอ้โห แบบไอคอนสยามนะครับ อันนี้น่าทานมากนะครับ อืม นะท่านผู้ชม นี่ก็จะมีสีสันสดใสมากเลยนะครับ นี่ขนมนะครับ นี่สีสันสดใสมากท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ นี่ก็จะเป็นทำกันสดๆเลย ให้เห็นกันสดๆเลยตอนนี้นะครับ อืม นี่ท่านผู้ชม อ่า เนี่ยครับ ทำให้เห็นกันสดๆ เออ นี่ครับ ทำมันให้เห็นนี่ของสดจริงๆครับ นี่ มีการทำม้วนกันให้เห็นเห็นเลยครับ ร้านนี้ อ่า นะครับท่านผู้ชม นี่ นี่ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเข้ามาเที่ยวชมได้มีแพ็กเกจสะอาดนะครับท่านผู้ชม นะครับ สะอาดสะอ้านขนมยกกรอบ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ชม ก็มีเยอะท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศแบบ อือหือ แบบหลากหลายเยอะนะท่านผู้ชม นี่ โอ้โห นะครับ ของกินนะครับ ของใช้ทั่วไทยจริงนะผู้ชมนะครับ ก็จะมีนี่อัดกันแบบว่าอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ อืม จัดกันสดๆเลยนะครับ นะครับ นี่จัดกันน่าทานมากท่านผู้ชมนะครับ เจ้าหน้าที่เขากำลังนี่หอยก็จัดกันอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะท่านผู้ชมนะครับ เป็นร้านที่หลากหลายนะครับ นี่น่าทานมาก จัดน่าทานนะครับ นี่โอ้โหท่านผู้ชม ผลไม้ก็น่าทานนะครับ มีทั้งทุเรียนมีองุ่นนะท่านผู้ชมนะครับ อืม น่าทานมากนะครับ จัดสีสันสวยงามนะครับ นี่สตรอเบอรี่นี่ก็แบบว่าจัดกันสดๆอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชมนะครับ จัดกันสดๆเลย อย่างนี้เลย น่าทาน มะม่วงก็น่าทานมากเลยนะท่านผู้ชม สีสันสดใสมากนะครับ อ่า ครับ แล้วมีทุเรียนแบบภูใหญ่ๆก็มีแบบให้นี่เลยนะผู้ชม อันนี้นะครับ โอ้โห น่าทานมาก โอ้โห น่าทานมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ อืม เนี่ยผมพาไปดูร้านปลาหมึกนะครับ อันนี้ โอ้โห ท่านผู้ชมนะครับ แวะมาทานกันได้เลยนะครับ นี่ โอ้ ว่าเป็นของสดเลยนะครับ ออกจากเตากันมาเลยนะท่านผู้ชม นะครับ นะครับอันนี้ โอ้แบบว่าเป็นตัวตัวกันเลย นะครับท่านผู้ชม สดนะครับน่าทานนะครับท่านผู้ชม นะครับน่าทานมากนะครับ นี่ นะครับ นี่โอ้น่าทานจริงๆนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ก็เป็นขาหมูเนาะ ร้านขาหมูนะครับท่านผู้ชมอืม อันนี้เป็นร้านอะไรเอ่ย เป็นทอดมันปลากายโหดูท่านผู้ชม นี่โห น่าทานมากท่านผู้ชมนะครับ น่าทานจริงๆนี่กุ้งก็ ก็เป็นตัวตัวกันเลย นะครับกุ้ง เนาะ เดี๋ยวผมพา นี่ นะครับ อืม เป็นตัวตัวกันเลยท่านผู้ชมนู่น เนาะ นะครับ ก็ชาวต่างชาติจะเยอะนะท่านผู้ชม นะครับผมให้ชมบรรยากาศอะ บรรยากาศอีกรอบหนึ่งเนาะ บรรยากาศ ท่านผู้ชม น่าชมนะครับเป็นบรรยากาศแบบ นี่มากนะครับท่านผู้ชมน่าเดินนะครับท่านผู้ชมชาวต่างชาติเยอะนะครับก็มี ของกินของใช้เยอะนะครับของใช้ก็ส่วนมากก็จะเป็นพวก handmade เหมือนที่ผมพาท่านผู้ชมรีวิวเนาะนี่จะเป็นร้าน ครับเนี่ยเป็นร้านหมู เนาะ แดดเดียว นะครับหมูเค็มนะท่านผู้ชม นะครับเป็นหมูเค็มก็จะมี น่าทานมีทั้งแพ็กเกจนะครับที่เป็นแพ็กเกจแล้วเนาะ เป็นที่เป็นแพ็กเกจแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็น ร้านผลไม้ นะครับท่านผู้ชมจัดสรรน่าทาน นะครับท่านผู้ชมสวยงามอ่ะ เดี๋ยวผมพารีวิวจุดอื่นต่อนะครับ ก็ที่ไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชมชั้นชั้น ชั้น G เลยเข้ามาก็ชั้นแรกชั้นแรกเลยทางเข้าเลยนะครับเดินตรงเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะมีของกินของใช้เยอะแล้วก็มีที่ให้นั่งทานนะเดี๋ยวผมรีวิวรวมๆ นะครับมีที่ให้นั่งทานด้วยนะครับแล้วก็ของกินของใช้หลากหลายนะท่านผู้ชมก็คือ คอนเซปต์ก็คือ อร่อยทั่วไทย นะครับเป็นเป็น เป็นเป็นธีมธีมของงานนะอร่อยทั่วไทย นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ นี่ เป็นของใช้ น่ารักน่ารัก นะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ เห็นไหมครับ โอ้สวยงามมากนะครับมีทั้งงานไม้แกะ นะท่านผู้ชมนะครับ งานไม้แกะนะครับเป็นงานฝีมือนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่า เป็นของดีทั่วไทยจริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนาะ เป็น gift shop นะท่านผู้ชม นะครับเป็นไฮไลท์นะครับอ่ะ ผมพารีวิวจุดอื่นนะครับก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับก็ของกินของใช้ก็มีให้เห็นก็คือ แบบกุ้งมังกร ก็มีให้เห็นกันเลยนี่ กุ้งมังกร นะครับก็มีราคาให้ชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมตัวใหญ่จริงๆนะครับ มังกรแดง เนาะ ท่านผู้ชมนะครับนี่โหตัวใหญ่จริง นะครับ นี่ นี่คือเป็นไฮไลท์เลยนะครับไอ้มีที่แบบว่าสำเร็จแล้วก็มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม นี่โอ้ ยอดนะครับนี่ที่มีสำเร็จแล้วนะท่านผู้ชม นะครับเป็นที่มีใส่จานก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ ผมพารีวิว นะครับ นี่ โอ้สีสันสวยงามนะครับท่านผู้ชมชาวต่างชาติเยอะ อ่ะนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย นะครับไอคอนสยามนะครับชั้น จี นะท่านผู้ชม นะครับ ก็ถือว่าอ่ะผมให้ดูบรรยากาศรวมๆอีกรอบนึง นี่เป็นบรรยากาศรวมๆนะครับ นะครับท่านผู้ชม ของที่นี่นะครับถือว่าใหญ่ใหญ่มากงานนี้นะครับ นะครับ ก็ถือว่า เป็นงานใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะครับก็ท่านผู้ชมท่านใดว่างก็แวะมาได้นะครับ ท่านผู้ชม ของกินของใช้เยอะนะครับเยอะเลยนะครับนี่ นางทับทิมนะครับ จัดกันสวยงามมากนะครับน่าทานมาก นะครับ ที่นี่เลยนะครับ นะครับ น่าทานจริงๆนะครับ ครับ ก็ถือว่า เป็นเทศกาลอร่อยทั่วไทยนี่เคบับก็โอ้ ครับเคบับ เคบับนี่ก็แบบว่าหมุนกันให้เห็นตรงนี้เลย นะครับท่านผู้ชม นะครับ หมุนกัน ให้ดูสดๆร้อนๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ น่าทานมากนะท่านผู้ชม นะครับ นะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ช่วงเทศกาลนี้เลยไก่ก็แบบนี่ก็เป็นตัวตัวกันเลยท่านผู้ชมนะครับ อืม ไก่ก็เป็นตัวตัวกันเลยนะครับ นี่โหน่าทานจริงนะครับ ครับ ส่วนคลิปนี้ ผมก็ขอจบรีวิว เทศกาลอร่อยทั่วไทยที่ไอคอนสยาม ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ครับ สวัสดีครับ